Hello, good morning, students. How are you today? Welcome to English class with me, Teacher ผักบุ้งพิชการ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาอังกฤษก็เช่นเคยค่ะ มาพบกับคุณครูพิชการนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็เข้าใกล้ที่จะจบ unit ที่ 3 แล้วนะคะ กับเรื่อง comparing animals ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็เช่นเดิมค่ะ ไม่ใช่เช่นเดิมสิ ก็หลาย ๆ ครั้งนะคะ ที่เราเรียนเกี่ยวกับ reading นะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะ reading กันในวันนี้นั่นก็คือเรื่อง Slone the Sloth Story เรื่องของเจ้า sloth ที่ชื่อว่า Sloane นั่นเอง ถ้าเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ เช่นเดิมนะคะ เราก็ต้องมา repeat ทบทวนความรู้กันก่อน เอาละเราทบทวนความรู้นะคะ โดยการให้นักเรียนนะคะ ฝึกออกเสียงยังจำได้ไหมคะ SL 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 ซึ่งคุณครูนะคะก็ได้ให้นักเรียนออกเสียงเมื่อชั่วโมงที่แล้วไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา practice เรามาทบทวนกันนะคะคำแรกนักเรียนลองออกเสียงสิคะ ออกเสียงว่าอะไร sl sl slippers ใช่ไหมนะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ sl sl slippers slippers ก็คือรองเท้าใส่ในบ้านนะคะคำต่อไปค่ะ sl sl sleep sl sl sleep sleep ก็คือนอนหลับค่ะ นักเรียนก็ได้ทบทวนกันแล้ว เอาละเรามาอ่านเรื่อง Sloth the sorry Slone the Sloth กันดีกว่า ให้นะคะนักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียน Students Book วิชาภาษาอังกฤษไปที่หน้า 67 นะคะ เปิดหนังสือไปเลยหน้า 67 แล้วนักเรียนก็จะเห็นเรื่องค่ะ เปิดแล้วนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้นะคะ ขอความร่วมมือนักเรียนทุกคนนะคะ นอกจากจะเรียนผ่านวิดีโอที่ครูกำลังสอนแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนฝึกออกเสียงตามนะคะ ฝึกพูดตามคุณครูด้วยนะคะ กิจกรรมของเราในวันนี้ก็จะให้นักเรียนเติมตัวอะไรคะ SL นั่นเองนะคะ SL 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 ที่เราได้เรียนเมื่อชั่วโมงที่แล้วนั่นแหละ เอามาเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ และที่สำคัญนักเรียนจะต้องจดคำความหมายที่คุณครูจะแปลให้นักเรียนด้วยค่ะ นักเรียนออกเสียงตามคุณครูและเราก็แปลคำไปพร้อมๆกันนะคะ จดอย่าลืมจดความหมายด้วยนะ เริ่มเลยนะคะ This is Sloane นี่คือเจ้า Sloane นะคะ เขาชื่อว่า Sloane She is a sloth เธอเป็น sloth เขาใช้คำว่า she เพราะอะไรคะ เจ้า sloth ตัวนี้เป็นเพศเมียนั่นเอง She's sleeping นะคะ คือการทำชูชูชูแบบนี้ เธออะไรคะ She's sleeping นะคะ เธอนอนหลับ When she wakes up, Sloane slowly puts on her slippers and slowly goes downstairs. คุณครูก็อ่านซะยาวเลยอ่ะทบทวนแล้วกัน When she wakes up เมื่อเธอตื่นขึ้นมา จะอะไรคะ Sloane slowly น้อง Sloane ที่เชื่องช้า puts นะคะ puts แปลว่า put แปลว่าใส่นะคะ on her slippers ใส่รองเท้าใส่ในบ้านของเธอ and slowly goes downstairs และก็ไป downstairs แปลว่าข้างล่างจดไว้เลยค่ะ แล้วก็ไปข้างล่างอย่างช้าๆคำว่า slow แปลว่าช้า slowly อย่างช้าๆนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ อ่านต่อเลย After breakfast หลังจากอาหารเช้าหรือหลังจากมื้อเช้าคำว่า after แปลว่าหลังหรือหลังจาก breakfast แปลว่าอะไรคะ มื้อเช้าหรืออาหารเช้านะคะ Sloane slowly walks to the park. น้อง Sloane เชื่องช้า น้อง Sloane เชื่องช้านะคะ walk to the park walk เดิน to the park เดินไปที่สวนสาธารณะ park แปลว่าสวนสาธารณะ At the park ที่สวนสาธารณะ Sloane meets her friend. น้อง Sloane เจอกับเพื่อนของเธอ meet แปลว่าพบเจอนะคะ friend แปลว่าเพื่อน Slate the slug <laughs> เขาเล่นคำนะคะ เพื่อนเขาชื่อว่า Slate นะคะ เป็น slug ก็คือเพื่อนก็เป็นเจ้าตัวดึบๆ slug คุณครูสอนไปแล้วแปลว่าอะไรคะ แปลว่าตัวทากนะคะ ที่เป็นตัวนะคะ ไม่มีกระดอง เขาเรียกว่ากระดองใช่ไหมไม่มีเกราะป้องกันนะคะ เขาเรียกว่าตัว slug เจ้า Sloane นะคะ ไปเจอเพื่อนที่ชื่อ Slate ที่เป็นตัว slug นะคะ ต่อเลยนะคะ Sloane and Slate want to play on the slide นะคะ เขาบอกว่า Sloane กับ Slate นะคะ อยากที่จะเล่นที่อะไรคะ สไลเดอร์นั่นเองในภาษาไทยนะคะ ก็สไลเดอร์หรือที่ลื่นลงมานะคะ เขาเรียกว่าเล่นเครื่องเล่นสไลด์นั่นเอง Sloane slides slowly down the slide. <laughs> น้องสโลนนะคะ ก็ได้สไลด์ลงอย่างช้าๆลงไปที่เครื่องเล่นสไลด์ เอาละค่ะ ต่อเลยนะคะ But Slade can't slide แต่ว่าเจ้า Slade นะคะ slide ไม่ได้ can't แปลว่าไม่สามารถหรือไม่ได้ He crawls slowly down the slide เขาอะไรคะ คลาน crawls นะคะ แปลว่า คลาน slowly down the slide เขาคลานลงไปอย่างช้าๆที่เครื่องเล่นสไลด์ leaving a trail of slime behind him เขานะคะก็ได้ทิ้งร่องรอย leaving a trail แปลว่าทิ้งร่องรอย of the slime slime ก็คือน้ำเมือกนะคะ ถ้านักเรียนเห็นตัวทากใช่ไหมคะจะมีน้ำเมือกที่ออกมาจากตัวมันนะคะ behind him มันก็ได้ทิ้งร่องรอยของ slime ไว้ข้างหลังนะคะที่เครื่องเล่นนั่นเองค่ะ เอาล่ะ ได้เรียนกันแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการบ้านกันดีกว่าค่ะ เราไปดูกันดีกว่าที่คุณครูนะคะ ให้นักเรียนเติม SL แล้วก็บอกไว้เบื้องต้นแล้วว่าให้อะไรคะ เขียนคำแปลคำศัพท์นะคะ ตามที่ครูได้บอกได้แปลทุกคำที่พูดมาเนี่ยลงไปด้วยนะคะ นักเรียนจะเติมด้วยปากกาหรือดินสอก็ได้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ง่ายๆเลยค่ะ ถ่ายรูปแล้วก็อัพลงในอัลบั้มวิชาภาษาอังกฤษนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะสอบในชั่วโมงหน้านะคะ ชั่วโมงหน้าเราจะสอบ unit ที่ 3 กันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ See you next time. บ๊ายบาย.